เฮ้ยนั่นไง เรียบร้อย ผมมาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ เฮ้ยนี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยเต็มหัว สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่เกมใหม่นะครับผมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใหม่หรือเปล่าซึ่งผมเห็นในเอ่อใน Facebook แหละเอาง่ายคือโฆษณามันเยอะมากนะครับผมนะก็ ผมไม่ได้ไปลองเล่นแล้วนะครับผมนะความรู้สึกผมนะแม่งมันเหมือนเอ่อ Fortnite กับ PUBG แม่งมารวมกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะไส้กรอกนะครับผมนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกันดีกว่านะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะมาแล้วซึ่งเป็นเกมในโทรศัพท์นะครับผมนะสามารถโหลดได้ในแท็บๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเอ่อ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผมนะก็ โอเคซึ่งผมอุ้ยโอ้ คนผู้เล่นที่ดีที่สุดเหรอโอ้ฆ่าคนเป็นร้อยห้าสิบสามคน โอ้โหเนี่ยเห็นว่ามันมันคล้ายๆกับ Apex ด้วยนะครับผมนะความรู้สึกผมนะไอ้เหี้ยแม่งเหมือนหลายเกมมันเหมือนมัดเกมแบบดังๆมารวมกันนะฮะ โอเคไม่พูดทำไมผมลงตรงนี้แหละ โอเค นี่ครับผมนะ ดูรูปร่างลักษณะการการลงแม่งคือแบบมันก็เหมือน Apex ด้วยนะฮะนี่หุ้ยมีคนมาตัวนึง นะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น คิดว่าเฟี้ยวเหรอเพื่อนจะจะลงงัดกับพี่เหรอ โอเค เฮ้ยทำไมกูไม่ได้เสียงเกมวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยลงบ้านเดียวกูด้วยเอาจะงัดเหรอจะงัดเอาพี่เหรอน้อง โอ้ลูกซองลูกซอง โอ้เสียงเกมแม่งเบามากเดี๋ยวผมเร่งเสียงก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์เอ้ยมันเอ้ยมันขึ้นชั้นสองแล้ว อยู่ไหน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  ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ยนี่ไง ซองยัดหน้าอืมเรียบร้อยโอ้โห แตกหนึ่งครับผมแล้วซองยัดหน้าไม่เดียวตายเลยโอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมแป๊บนึงฮะปั๊มยาก่อน มาโอเคฮะอย่างนี้พอพอได้ยินอยู่ โอเค ฟาร์มต่อครับผมนะเนี่ยผมคือเกมมันก็ดูแบบน่ารักน่ารักแบบใสๆแล้วผมก็ชอบนะคือเฮ้ย เฮ้ยได้ยินใครเดินวะ สามารถกระโดดบนอากาศสองรอบได้นะฮะโคตรเจ๋งเลยเกมนี้ คือเกมมันอาจจะดูภาพแบบนี้นะแต่ว่าการเล่นมันจริงจังมากเลยนะผมบอกไปเลย เอ้ยผมได้เสียงคนเดินแถวนี้วะ กินยาก่อนก็แล้วกันนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ผมได้เสียงมันเดินนิดนึงแล้วก็เงียบไปมันดักผมแน่เลยวะ ช่างแม่งอะวิ่งฟาร์มดีกว่าฮะ มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าอยากได้ snipe อ่ะ เฮ้ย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 มีคนมามีคนมา เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวับโดนสองเม็ด เฮ้ยไอ้เหี้ยวับ อู้ เฮ้ย ใครยิงมันวะ มันตายใครไม่รู้ยิงมัน เฮ้ยเหี้ยใครยิงวะไอ้เหี้ยในเมืองนี้มีเยอะเหรอ แย่แล้วทุกคนแย่ละทำไมกูลงกูเห็นแค่คนเดียวเองวะ เนี่ยแถวนี้แหละผมฝั่งนี้มันยิงมาเอ้ยโน่นโน่นเจอละตัวนึง เฮ้ยอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นเห็นละเห็นละ เฮ้ยไอ้เหี้ยใกล้ๆก็มี เออเรียบร้อยหนึ่งตัว สายดักฮะผมบอกเลยเฮ้ยมันมันยังไม่เห็นผม เออเรียบร้อย โอ้ไอ้นี่โอ้โหของยังฟูเกาะเกาะเยอะมาก เรียบร้อยเรียบร้อยระบบเก็บของออโต้มันดีจริงๆ <laughs> ซึ่งเออเราสามารถเก็บอุ้ยโหได้หมวกดี คือเราสามารถเก็บอ่า skill passive ได้นะครับผมนะผมขอเรียกเป็น skill แล้วกันนะที่ผมเก็บนั่นคืออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่ามัน ผมก็ยังเล่นไม่เป็นอ่ะเออนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนะครับผมนะเดี๋ยวต้องศึกษาเยอะเกมนี้ โอ้โห โอ้วงเอ้ยเราอยู่ในวงนี่หว่าอุ้ยโอ้เฮ้ยอะไรวะเรือ เฮ้ยลองไปฟาร์มดูนะอาจจะมีของเยอะ ดูเราๆก่อนนะอุปกรณ์ขยายสามมิติ โอเค โอ้นี่ไงอุปกรณ์ขยายสามมิติ <laughs> ใช้สลิงได้ครับผมนะ เอาไม่ถึง เอาไม่ถึงเหรอโอ้จบแล้วอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติกู เอ้ยไม่ถึงจริงดิ โอ้จบเลย เออนี่ถึง โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปฟาร์มเรือดีกว่าทุกคน ขึ้นไงวะ มันขึ้นไงวะมันมีลมอยู่แถวเนี้ย เราต้องบินก่อนปะอ้านี่ไง โอ้นี่มันเรือโจรสลัดนี่หว่า มันมาอยู่บนบกได้ยังไงกัน มีคนเปล่าไม่น่ามีฮะของยังมีอยู่เลยเรามาฟาร์มของต่อชิวๆครับผม เฮ้ยมีคนมา อุ้ยโอ้ snipe เปลี่ยนกับลูกซองเลยฮะ มีคนมามีคนมาได้อยู่แถวข้างบนนี่แหละ อุปกรณ์ทยาสามมิติ ไหนวะไม่เห็นมีเฮ้ย เฮ้ยไหนโอ้ยโอ้โห ไอ้คิดไม่แอบตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยระยะนี้ปืนนี้ผมปรับยิงทีละนัดนะครับผมนะ เอ็ม โฟร์ ไอ้เหี้ยระยะนี้ไม่ไหววะทุกคนต้องสลิงหนีอุปกรณ์ระยะสามมิติหนีละ เอ้าเอ้าไอ้เหี้ยหลุด เอ้าไอ้เหี้ยติดโอ้มันติดแล้วมันหลุดเลย ต้องหนีก่อนวะไอ้เหี้ยต้องเราเราต้องเล่นระยะไกลนะทุกคน ปืนที่ผมปรับยิงทีละนัดไงคือระยะประชิดผมไม่ค่อยถนัดนะมันผมไม่มีปืนรัวด้วยเอาง่าย เอ็ม โฟร์ เกมนี้มันจะยิงได้ทีละ ทีละแบบสามนัดนะครับผมนะเวลายิงรัวอะไรอย่างเงี้ย เออมันมันกดขาไม่ได้อ้าวอยู่ที่เดิมผมมี snipe ฮะเดี๋ยวลอง snipe เลย อู้ไม่โดนไอ้สัสเอ้ย ไอ้นี่คนไอ้นี่คน ผมมาดิ ผมมาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ เฮ้ยนี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยเต็มหัว โอ้โห แม่งเชิงแม่งอย่างหนาเลยมันกูดักซูมดักสองข้างมันกระโดดขึ้นข้างบนคอกระโดดขึ้นข้างบนแม่งสายหัวฮะเป็นการเขาเรียกว่าเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ให้ยิงหัวมัน โอ้โหแต่โทษทีพี่มันคมไว้น้อง โอเคครับผมว่าเราเคลื่อนพลไปที่อื่นกันดีกว่าฮะ เฮ้ยปืนใหญ่นี่มันอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะอ๋อกดได้ อ๋อมันยิงตัวเองไปเหรอ โอ้ลองดิโอ้ ไอ้เหี้ย ขนาดนี้เลย โอ้โหเหี้ยเสียงอย่างดังเลยเปิดตำแหน่งชั้นดีเลยฮะในเมืองมีคนเปล่าวะ อุ้ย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  อยู่ไหนวะ กูว่าแล้วในเมืองต้องมีเหี้ยแม่งอู้เฮ้ยนั่งไงนะเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงหัวแตก เรามาแคมป์บนเขากันดีกว่าทุกคน เฮ้ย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 มันเห็น มันยิงอยู่ฮะ ไหนวะ เออเห็นเห็นผมเห็นละ อะไรเรียบร้อยผมไปเปลี่ยนปืนมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น คิว บี แซด มันยิงรัวดิ โอเค โอ้นิ่มๆวะนิ่มๆ เข้าวงก่อนเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีโอ้สเต็ป โอเคปา skill ฮิวเลือดฮะผมไปเก็บมา ไอ้เหี้ยมันเปิดตำแหน่งเกินไปวะ วิ่งย้ายจุดเดียวเดี๋ยวค่อยปั๊มยาว โอ้หนีหนีหนีกู กลัวมากกลัวมาก เขาเรียกว่าวิธีการเอาชีวิตรอดแล้วดักอย่างเดียวรอดัก ไปไหนมาแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนั่นไง เรียบร้อย นี่ไงสายดักไอ้น้องโอ้ยที่ของทองมันเยอะมาก โอ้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  เฮ้ย เฮ้ยดาบ ดาบอะไรวะ โอ้ อู้ไอ้มันเติมเหรอดาบเติมมาเนี่ยโอ้โหเท่เลย โอ้ดาบศักดิ์สิทธิ์นะฮะเดี๋ยวผมใส่คูณสี่แป๊บนึงใส่สไนด์ฮะ โอ้ดาบอย่างเท่อะ โอ้คูณสี่ก็ซูมได้ดีอยู่ไอ้ดาบเท่มากกว่าทุกคนมันน่าจะเป็นดาบเติมนะนี้ เฮ้ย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 ใครบินมาวะเฮ้ยนั่นนั่นนั่นสไนด์อย่างงี้ต้องสไนด์ มันเข้าไปอยู่ในบ้าน โอ้โหยิงไม่ได้ โอ้โหมุมนี้โอ้สุดยอดเห็นหมดแต่ว่าอยู่นอกวงอุ้ยโอ้โหนี่ไงเห็นหมดไอ้สัตว์ได้จุดเด่นเลยกู โอ้ตรงนู้นก็มีฮะตรงนี้ก็มีโอเคอย่างน้อยผมรู้ แล้วสองคนอยู่ตรงไหนฮะตอนนี้คนในอ่าคนในแมปเหลือสามคนนะฮะ มีซ้ายตัวหนึ่งกับขวาตัวหนึ่งนะครับผมนะเอ้ยโอ้มันวิ่งไปแล้วตัวนู้น เฮ้ยผมยิงได้ปะ โอ้ผมเห็นตัวขวาอยู่นู่นอีกตัวหนึ่งฮะ เฮ้ย ยิงหัวโอ้ไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยลูกกระสุนมันไม่ย้อยเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกจะย้อยเหมือนเกม PUBG โอ้เรียบร้อยให้กูก็เผื่อหัวไอ้สัตว์เอ้ย ต้นไหนวะลืมไอ้เหี้ยวงบีบชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละ โอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู พันพันพันแผลก่อนมันโอ้โหเฮ้ยผมว่าอันนี้คือแผนผม เดี๋ยวผมจะให้มันบวกกันสองตัวฮะ แล้วผมก็จะไปหลอยหลังอีกทีนึงโอเคมันยิงอยู่มันยิงอยู่ผมยังไม่ยิงฮะตอนนี้ผมจะให้มันค้ำให้ผมอยู่กูวิ่งหลอยหลังละ อย่าเห็นกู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 เอ้ยมันไม่เห็น อย่าเห็นกูอย่าเห็นกูผมต้องวิ่งเข้าวงก่อนตอนนี้เข้าวงแล้วก็หลอยหลังแม่งเลย เรียบร้อย อีกตัวนึงอยู่ในแถวในเมืองแน่ฮะทุกคน ผมอยากไปเก็บของแต่อย่าหิวด้วยตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งละ ไอ้เหี้ยผมต้องเข้าวงก่อนนะทุกคน มันอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งผมว่าน่าอยู่ตึกแถวข้างหน้านี่แหละ ผมว่าผมต้องอ้อม โล่งไปปะวะไอ้เหี้ยเนี่ยก็ผมบอกแล้วเกมมันจริงจังมาก มันตรึงมันตรึง มันไม่ได้แบบเดินยิงแบบโง่ๆได้เลยฮะ โอ้วิ่งวิ่งเข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าแบบชิดชิดวงฮะ อย่ายิงกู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  โอเค โอเคตอนนี้ผมอยู่ในวงผมรอดักมันได้ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นตัวมันเลย มันอยู่ตึกแถวนั้นหรือเปล่า ผมผมไม่เห็นมันโผล่มาเลยวะหรือว่ามันอ้อมไปที่อื่นแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ยกูตอนนี้ผมคิดฟุ้งซ่านนะไม่เห็นตัวศัตรู อุ้ยไอสัตว์เจอแล้ว มันอยู่หินข้างล่างโอ้โหมันอ้อมล่างฮะ โอ้ยนี่มันฉลาดเหมือนกันนะนี่มันฉลาดเหมือนกัน อยู่ไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ย มันยิงกูได้ไง มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมเนินหลังเขาเหรอ ปั๊มยาก่อนนะโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นมันยิงประตูพังเลยไอ้เชี่ยโง่จังวะ เหี้ยทำไงดีวะ อยู่จุดเดิมไม่ดีฮะวิ่งก่อนหนีก่อนโอเคอยู่ตรงนี้ โอ้มันอยู่เนินนะมันได้เปรียบมากเลยว่ะมันสามารถอ้อมแล้วได้ทุกจุดเลย ไม่เป็นไรฮะ โอ้ถ้ามันอ้อมขวาผมขึ้นมาผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย เนี่ยถ้ามันอ้อมตรงนี้มาเฮียไม่ดีวะ ทำไงดี ถอยก่อนถอยก่อนผมว่าผมว่าเราต้องถอย ถอยขึ้นที่สูงกว่ามันนะ เนี่ยขึ้นเนินเขาเนี่ยอุ้ย บนหลังคาขึ้นไปทำเพี้ยอะไรบนหลังคาสัตว์นี่ไง เรียบร้อยโอ้โหราชาไส้กรอกเทพสุดในสนามรบโอ้โหที่หนึ่งฮะ โอ้ easy โอเคนะครับผมนะก็ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับผมนะใครที่อยากให้ผมเล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ <laughs> ไอ้ยังแม่งคือแบบเล่นแล้วตึงมากนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบาย